ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพลนะครับที่ในการที่แบบได้รับเกียรติได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเขาเรียกว่าของทาง Percy ครับ ก็ดีใจมากๆครับ
อืมอย่างครีมกันแดดตัวนี้มันเหมาะสภาพผิวยังไงบ้าง
ครับผมก็ผมว่าอย่างที่พี่บีบอกครับคือทุกสภาพผิวครับหน้าแห้งหน้ามันผิวแพ้ง่ายครับผมรู้สึกว่าสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยครับ
อืมคิดว่าเราเป็นผู้ชายมันต้องดูแลตัวเองรักษาแค่ไหน
โอ้โฮผมว่าผู้ชายยิ่งสำคัญครับกันแดดคือสำคัญมากๆครับไม่ว่าจะเจอแบบไป outdoor ข้างนอกครับไปทำกิจกรรมต่างๆแม้แต่อยู่ในห้องนะครับมีแสงสปอตไลท์เข้ามาผมว่ามันก็สามารถป้องกันได้แหละครับ
อืมอย่างกิจกรรมวันนี้มันมีอะไรบ้างที่เราเตรียมมา
กิจกรรมครับเริ่มแรกผมก็ต้องเขาจะเปิดมาด้วยการร้องเพลงครับแล้วก็กิจกรรมกับแฟนๆครับเล่นเกมมินิเกมกับแฟนๆครับแล้วก็มี benefit ถ่ายรูปอะไรพวกนี้ครับผม
อ่ะให้ฝากผลิตภัณฑ์จ้ะลูก
ครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยครับนี่ครับ Percy Watery ยู วี Expert Sunscreen นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกของพลนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
อ่ะ
กันแดดเนี้ยใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะครับฝากติดตามด้วยครับ
อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างเดินสายแฟนมีตทั่วโลกเสร็จอย่างของพี่เบสเรา
เอ่อยังยังไม่เสร็จครับเพิ่งกลับมาจากมาเก๊าครับแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์จะไปต่อครับเม็กซิโกกับบราซิล
เออ มันเป็นยังไงบ้างมันมีประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่าแตกต่างจากเดิมไหมที่เราเคยไปมาอะไรเงี้ย
โอ้โหก็แตกต่างคือด้วยต้องบอกว่าเอ่อตอนแฟนมีครั้งแรกครับพลไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย
อ่ะใช่พี่จะมาถามว่า
แล้วพอพอตอนนี้ <laughs> คือที่เรียกว่าบินเป็นนกเลยครับบินเป็นนกคือแบบก็สนุกครับรู้สึกว่าไปต่างประเทศทำให้เรารู้สึกแบบเปิดตาเขาเราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับเมื่อก่อนผมนี่คิดว่าแบบอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศเลย
เออ อืม อ่ะทำไมอ่ะ
ผมอาจจะเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเครื่องบินครับแล้วเราก็กลัวตอติดตอมอนู่นนี่นั่นครับก็เลยแบบทำให้ไม่กล้า
อ่า ใช่ใช่เราไม่กล้าขึ้นบิน
เพราะผมก็จะรู้ข่าวมาว่าเอ้ยแต่ละคนแบบติดตอมอน่ากลัวอย่างนู้นอย่างนี้ครับทำให้เราไม่กล้า
เออ อ่ะ อ่ะแต่พอย้อนกลับไปวันแรกที่ต้องขึ้นเครื่องบินที่จะต้องบินไปอ่ะมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้โหผมก็ดูแล้วว่าสนามบินเข้าไปแล้วว่ามีตรงไหนบ้างมันต้องผ่านยังไงบ้างไปแต่ละที่อ่ะเขามีเตรียมตัวยังไงบ้างเตรียมคำพูดยังไงบ้างครับ
อ่า อ่า เออ ซึ่งเราไม่ได้กลัวการขึ้นเครื่องบินหรือหรือเรากลัวการติดตม
กลัวการติดตมครับ
มากกว่าขึ้นเครื่องบิน
ใช่ครับ
<laughs> เออแสดงว่า
<laughs> เพราะเพราะเราผมไม่ได้กลัวความสูงครับ
อ๋อไม่ได้กลัวความสูงไม่กลัวที่แคบแต่กลัวแค่ตม
ใช่ครับ ตัวก็ติดตมครับ
เออมันไม่เออมันมันมัน
ไม่ผมคือเคยได้ยินเขาแล้ว
อ่านมาเยอะ
ใช่กิตติศักดิ์มาเยอะว่าโอ้น่ากลัวที่สุดคือการติดตม
เออมันต้องมีการเตรียมคำถามมันหรือว่าต้องเตรียมข้อมูลเลยไหมว่า
ใช่ครับ เตรีเอาเตรียมครับอ่าอย่างน้อยเอ่อที่อยู่ไปกี่วันไฟล์กลับเมื่อไหร่โรงแรมพักที่ไหนครับเตรียมอย่างดีครับ
เออ อ๋อแสดงว่าการเครื่องบินไม่ได้มีผลมากกว่าการเข้าตม
ถูกต้องครับผม
อ๋อเรียกให้ถูกก็คือว่ากลัวตมมากกว่ากลัวเครื่องบิน
ตม ตุอ่ะก็ถูกครับผมกลัวตมมากกว่าขึ้นเครื่องบินครับ
เออ เพื่อนๆสิบเอ็ดคนให้ความสบายใจตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็ตอนครั้งแรกที่ไปครับทุกคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องกลัวนี่ตามมา follow me follow me เลย
เออแต่เขาไม่ ได้เขาไม่ได้จับเป็นแก๊งเขาจับเป็นคนนะลูก
follow me อะไรนะครับ
follow me เขาว่าเขาเลือกเป็นคนเออ
<laughs> ก็คือผมมันจะให้คนอื่นไปก่อนอ่าอย่างผมว่าใครได้ปุ๊บสมมติว่าพี่สายปุ๊บไปหน้าก่อนเลยบอกพี่สายผมขอดูตัวอย่างก่อนว่า
เออ เออ
ลักษณะการพูดคุยของเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ และสำหรับเราพอเราไปถึงตรงนั้น moment ตรงนั้นเป็นยังไง
Moment สรุปแล้วที่ผมไปมาหลาย ๆ ที่นะ ผมไม่เคยได้คุยเลยแบบ คุยถามอะไรเลย
ก็คือส่งเสร็จแล้วไปเลย
ใช่ครับปกติแบบไม่ไม่มีมีแต่ที่แบบที่เคยไปบราซิลที่แบบเขารู้สึกว่ามันไกลแล้วเขารู้สึกว่าแบบชวนคุย
อ่าอ่า อ่า
ว่าแบบว่ามามาครั้งแรกหรอเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แล้วเราตอบอะไรให้
ฮะใช่เออเออ first time first time
<laughs> เอ อ
เออมาทำ
เออ แล้วมีที่ไหนที่เขาคุยเยอะกับเราหรือมีแค่ที่บราซิล
มีแค่ที่บราซิลครับที่ที่คุยเยอะส่วนใหญ่ก็คนเขาก็มองหน้าแล้วก็
อืม
โอเคน่าจะตรงพาสปอร์ตอยู่ก็โอเคผ่านได้
อ่า อ่ะแสดงว่าตอนมันก็เริ่มมีความอะไรนะ ชิลแล้วหมายถึงว่าเริ่มแบบ
เชี่ยวชาญครับมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วก็คือตอนนี้ไปก็คือแบบชิลละไม่ต้องเตรียมอะไรมากละ
เออ เออเราเคยไปประเทศที่เขาขึ้นชื่อไหม ตมที่เขาขึ้นชื่ออ่ะ
ขึ้นชื่อ
เออ
ขึ้นชื่อแหละครับก็ไปก็ก็ไม่โดนนะครับ
ไม่ต้องระบุมาเออ โอ้เห็นไหมแสดง
เห็นนะเอ
ไปก็ยังไม่โดน
ว่าเราก็ไปแสดงว่าเราไปมาแล้ว
อ
ไปไปมาแล้วครับไปมาแล้ว
เขายังไงบ้างเคยไหมกังวลกังวลกับประเทศนี้ป่ะ
คือช่วงแรกๆอ่ะมันมันอยู่ใน time timing ของช่วงแรกเหมือนกันก็กังวลเหมือนกันว่าจะโดนเรียกเข้า ห้องห้องอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า
อ๋อห้องซ้ายมืออ่ะเข้าไปอ่ะยุบซ้ายมือตรงนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเออ
อ่า <laughs> แต่สรุปก็คือแบบอ่ะเขาจะคงดูหน้าดูว่าอ่ะไม่ไม่น่าจะปลอดภัย
ที่จริงด้วยความที่เรากลัวตมเรากังวลที่นี่มาเพราะว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อ
ก็กังวลไหมล่ะครับผมอันจริงตอนช่วงแรกกังวลทุกที่ที่ไปเลยครับเพราะมันครั้งแรกหมดเลย
อืมแต่พอที่นี่คือรอดปลอดโปร่งโดยที่รู้สึกว่า ถ้าต่างจากคนอื่นคนอื่นเขาไปเขายังกังวลที่นี่
อืมตอนนี้ผมก็สบายขึ้นแล้วครับ
อ๋อก็คือไม่ต้องมองซ้ายมองขวาเพื่อจะออกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับคือตอนนี้อ่ะผมถ้าผมมาปุ๊บไปก่อนก็คือเดินไปก่อนได้เลย
โอ้ โฟไปเลย
มั่นใจครับมั่นใจ
เออก่อนเดินที่เข้าไปหาเขาเรามีแบบว่าท่องอะไรในใจป่ะ
ซังเฮโยเหรอคะ
เออ
เออ
เราเรามีท่องอะไรในใจแบบเอ้ยก่อนจะเข้าไปเออเพื่อให้แบบเฮ้ยกลัวเดี๋ยว
ท่องอะไรในใจ
คาถาเหรอ
จะไม่ผ่านอะไรเงี้ย
อืมครับไม่มีนะครับไม่มีเลยแต่ที่
ก็เตรียมตัวพร้อม
ใช่ครับเตรียมตัวมีเอกสารทุกอย่างพร้อมแต่ว่ามีล่าสุดที่ไปเอ่อสัมภาษณ์วีซ่าของเม็กซิโกครับกับท่านทูต ก็ต้องเตรียมตัวครับเพราะเขาจะสัมภาษณ์ว่าแบบไปยังไงไปกี่คนอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วเราตอบไปว่า
ก็ตอบตามผมจะดีนะเขาเข้าให้กันห้าคนครับแล้วผมเข้าไปกับพี่ๆช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมอ่ะโชคดีที่จำสถานที่ว่าเราจะที่ไหน
เออ ใช้คำว่าโชคดี
ผม
ที่จำสถานที่
ผมพยายามจำทุกอันละแต่ว่าณ
อ่า
moment นั้นผมจำที่แบบผมถามทุกคนแล้วว่าเนี่ยไอ้จำสถานที่ในการทำการแสดงอ่ะผมจำอย่างแม่นเลย
เออ เออ เออ
แล้วปรากฏเขาถามจริงแล้วพี่ๆคนอื่นเขาไม่ได้จำเลย
อ๋อ
แล้วผมจำอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ เราช่วยเขา
ใช่ผมช่วยเขา
มีเครดิตเออ
มีเครดิตถือว่ามีเครดิตเพราะผมจำอันหนึงได้แน่นอน
เออแสดงว่าความเป็นดาราของเราก็ไม่ได้ช่วยให้สอบสัมภาษณ์ผ่านถ้าสมมติอ่ะ
ก็ตอนนั้นผมเป็นคนเดียวด้วยครับศิลปินคนเดียวพอที่เหลือคือพี่พี่ช่างแต่งหน้าหมดเลย
เออ อ๋อทุกคนฝากไว้ที่เรา
ครับผม
ซึ่งตอนแรกเราจะฝากไว้ที่เขา
ใช่แต่ว่าเขาดันปุ๊บดันเป็น
เออ
keyword ที่ผมจำได้พอดี
เออ
โชคดี
การที่ไปที่เลขสองไป fan meet อย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเพราะเราเคยไปมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ครั้งนี้ไปมันแตกต่างไหมหรือว่ามันดูแบบ เขาข้างเรามากเราแค่ไหน
ผม ผมว่าไปแต่ละทีมันก็แตกต่างครับด้วย energy ของคนแต่ละคนที่มาผมว่ามันก็แตกต่างกันครับเพราะฉะนั้นแบบเวลาไปแต่ละที่ผมว่าบางทีแบบไปที่ซ้ำ energy ก็เปลี่ยนไปครับอยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับ
อืม อืมอย่างเขาบอกว่าอเมริกาใต้ค่อนข้างที่จะแบบว่าคลั่งมาก
โอ้โหก็สุดยอดเสียงกรี๊ดนี่คือดังมากๆครับที่ล่าสุดที่ไปนี่คือผมไม่ได้ยินเสียงดนตรีเลยตอนที่แบบขึ้นโชว์เพลงอ่ะคือเสียงเขากรี๊ดเขาดังมากเลยครับ
อืม อืมอืมเป็นไงบ้าง react เขา มันดูแบบเกินร้อยหรือมันแบบ
อุ๊ย ผมผมรู้สึกว่าเขาเกินร้อยกันมากๆครับเพราะเรารู้สึกว่าด้วย energy เขาเหมือนผมไม่รู้นะว่าเป็นเขาเป็นทีมเพราะเชียร์บอลหรือเปล่า
อ๋อเหรออ๋อบราซิลเหรออย่างเงี้ยเหรอ
บราซิลอย่างเงี้ย แล้วเชียร์บอลแบบเขา energy คือแบบสนุกมากครับทำทำให้แบบส่งส่งมาถึงเราแล้วเรารู้สึกว่าสนุกกับการที่เราได้แบบ
เออ
perform ตรงนั้นด้วย
อืมอันนี้เหลืออีกกี่ประเทศที่เราจะไป
อีกสองประเทศครับ
อืม
มีเม็กซิโกบราซิลครับ
จริงๆไปแต่ละที่มันต้องเตรียมโชว์ยังไงบ้างสำหรับคนกับสายลับกับคนอย่างเงี้ย
ก็มีโชว์โชว์รวมครับเพลง Level Up ที่แบบทุกคนจะได้โชว์กันแล้วก็ผมมีเพลงคู่กับพี่สายครับชื่อว่าเพลงว่า No Hero ครับซึ่งเป็นเพลงใหม่กับพวกเพลงเพลงใหม่ของพวกเราสองคนครับก็จะได้โชว์สองเพลงนี้แล้วอ๋อแล้วก็มีเพลงเอ่อกอดทีครับ โชว์รวมอีกเพลงหนึ่ง
อืม อืมจบจากนี้ไปเราจะมีอะไรต่อไหมของคน
จบอีกจากนี้ใช่ไหมครับก็ต้องรอติดตามครับ
อืม
ว่าว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างหรือว่ามีผลงานอะไรบ้างครับ
อืมแสดงว่าปีหน้ามาแน่
ก็วันนี้เรา
มองอะไรลูก มองเพดานทำไม
<laughs> แล้วมองว่าอืมคำตอบเนี่ยโอเคว่าก็
คุยกับใคร คุยกับพี่ลูก
ผมลองคุยกับนี่ก่อนแม่ชอนก่อน
อ๋อแม่ชอน
แม่ชอนกับพ่อเอสก่อนว่า
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนะ
มันจะมี ห้องเย็นอะไรหรือเปล่าถ้าแบบการตอบคำถามผมบางอย่างไป
อ่า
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 หนูก็คุยกับกูมาหน้าห้องแม่กันสิลูก
ขอก่อนขอก่อน
<laughs>
ใช่ไหม
ครับผมก็
อ่า
ก็รอติดตามครับแต่ว่าแน่นอนครับผมว่าจะมีเซอร์ไพรส์กับทุกคนแน่นอน
เออ อ่าหลายคนบอกว่าพลโตขึ้นจากเมื่อก่อนเป็นหมาเด็กตอนนี้ก็คือแบบว่าเออ
อ๋อเออหมาอะไรครับ
ตอนนี้เป็นอะไรคะ
ตอนนี้ก็ไม่เป็นหมาแล้ว
อ่
อ๋อ
เป็นเออตอนแรกเออตอนนี้เป็นไงบ้าง
า
ก็เติบโตขึ้นครับก็อยู่ในวงการก็รวมๆแล้วประมาณหกเจ็ดปีแล้วครับ
อ่าเรียกว่า
อืม
ก็
สู้พี่นักข่าวได้หรือเปล่าคะ
โอะไรนะครับ
โตแบบสู้พี่นักข่าวได้หรือเปล่าคะ
โอ้ยผมผมยังสู้ไม่ได้หรอกครับ
พูดทัน
เอ
ผมยังเป็น
อนี่เขาชมว่าพูดทันขึ้น
เด็ก
หมายถึงว่าเป็นเงียบเพราะว่าพี่สายจะพูดเยอะกว่าใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะพูดอีกนะอ่ะจริงเป็นไงบ้างหลายคนชมว่าเออพัฒนาการเรานู่นนี่นั่น
ก็ด้วยผมว่าประสบการณ์ครับพอประสบการณ์ในการทำงานมันมากขึ้นผมก็รู้สึกว่าในการเรียนรู้สิ่งต่างๆมันก็โตขึ้นตามตามตัวไปด้วย
อืมเป้าหมาย passion ในการเป็นแสดงของเรามันเป็นยังไงบ้างมา
เป้าหมายผมยังรู้สึกเหมือนเดิมครับเพราะว่าตอนแรกจริงๆว่าผมเข้ามาในวงการจากการที่แบบอยากจะเป็นบอยแบนด์เป็นไอดอลครับ
เออ
แต่พอแบบไม่ได้ผันตัวเป็นนักแสดงแต่ผมก็รู้สึกว่านักแสดงก็ได้ทำต่างๆเหมือนคล้ายๆไอดอลเหมือนกันในการโชว์การร้องการเต้นอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกมีความสุขมากๆครับที่ได้ทำณอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะแล้ว passion การเป็นไอดอลมันยังมีอยู่ไหมหรือว่ามันก็คือสิ่งหนึ่งที่เคยฝัน
เอาจริง ตอนนี้มันเริ่มคาบเกี่ยวครับเพราะด้วยอายุที่มันมากขึ้น
อ๋อขยับขยันเหรอหรืออะไร
สั่งสังขารเราในการลุกขึ้นเต้นก็ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนเดิมครับ
อ่า อ่า
ก็ต้องยอมรับแต่ว่าถามว่าไฟ energy ข้างในอ่ะผมก็ยังอยากทำอยู่อยากสนุกอยู่อยากอยากจะแบบ
อ่า
perform ให้ทุกคนได้เห็นอยู่อยากจะมอบความสุขให้กับทุกคนอยู่ครับ
ก็คือเปลี่ยนจากการร้องอ่ะเอ้ยเปลี่ยนจากการเต้นอาจจะมาร้องมากขึ้นอะไรอย่างงี้ถ้ามันได้ทำโชว์
ทำโชว์ผมว่าผมก็ยังเต้นเหมือนเดิมแหละแต่แค่แบบด้วยผมตอนนี้ผมก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นครับก็แบบตอนนี้หันมาฟิตเนสมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นครับเพื่อให้แบบมีแรงในการทำงานครับ
เออ อืมแสดง อ่าแสดงว่าปีหกเก้าเราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆอืมร่างทองอย่างนี้เหรอ
อ่าแน่นอนครับ โอ้ย
อุ๊ย
ก็พยายามครับจะพยายามพยายามจะแบบ
มันมามะมันมามะ
ดูแลตัวเองมากขึ้น อะไรนะครับ
มันมามะ
ก็ผมว่าก็นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงพอมีบ้างพอมีบ้าง
เออ อ่าแสดงว่าปีหน้ามาเต็ม
เดี๋ยวมาเอ
อะไรเห่รอ
อ รอติดตามครับ
เออ
เปล่าเรากลัวรับปากไปแล้วมันไม่ได้นี่
ก็ได้ไงพี่บอกว่ามันอยู่ใน YouTube เนี่ย
ทวงเลยนะ ปรากฏทวง
เนี่ยมันอยู่ใน YouTube เนี่ยแต่ว่าเออพาดหัวร่างทองเลย
digital footprint เรียบร้อยแล้ว
เอออ่ะคนฝากผลงานลูก
ครับผมก็ฝากผลงานต่างๆเลยนะครับที่จะตามมาก็สามารถติดตามพลได้นะครับทาง Change Original นะครับแล้วก็รวมถึง ไอ จี Facebook นะครับทาง Change สองห้าหกหนึ่งครับแล้วก็ขอฝากด้วยนะครับกับพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกของพลนะครับกับ Percy Watery ยู วี Expert Sunscreen ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจนะครับลองนี่รับผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักนะครับกับพรีเซนเตอร์น่ารักน่ารักไปอยู่ด้วยกันนะครับผม